มันเกือบจะไม่ถึงด้านหนึ่งอยู่แล้วล่ะเพราะมันมันตีกันทุกเรื่องถามว่าใครตีใครประชาชนเดือดร้อนไหม ไอ้นี่เดือดร้อนไหมเดือดร้อนไหมน้องหนู ไม่มี ว่าเดือดร้อนไหม เออสิทธิวันนี้สิทธิน้อยลงหรือเปล่า สิทธิการเป็นสื่อน้อยไหม น้อยอย่างเดียวคือคุณต้องมานั่งฟังผมเสียงดังแค่นั้นเองอย่างอื่นคุณทำได้หมดคุณจะไปเขียนด่าผมผมก็ไม่สนใจ คุณเขียนไปสิ นี่แหละสิ่งที่ผมทำไมไม่พูดให้ผมบ้าง กลายเป็นต่างชาติบอกไหนประเทศไทยปิดกั้นสื่อปิดที่ไหนสื่อปิดตรงไหน ไหนปิดตรงไหนหนังสือพิมพ์ฉบับไหนความที่คนไหนที่ผมห้ามอ่ะ มีไหม แล้วมันด่าผมโคมโคมอ่ะทำไมไม่มีคนช่วยผมอ่ะ ทำไม เพราะพูดถูกไหมพูดในสิ่งที่ผมทำแล้วเนี่ยแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมเล่า ไม่แก้ผมบ้างเล่า ทำไมที่ประชาธิปไตยผมก็มีนะสิทธิผมก็มีนะ คุณไม่ปกป้องให้ผมเหรอคุณปกป้องให้คนชั่วอย่างเดียวเหรอ คนเลวอย่างเดียวเหรอ
ตอนที่ท่านนายกบอกว่าเลือกตั้งหลังกคหกศูนย์แน่นอนถ้าสมมติว่ามันมี อุบัติเหตุหรือว่ารัฐ
อุบัติเหตุจากอะไรเอาหนึ่งพูดไปเลย อ่ะหนึ่งหนึ่งอะไรอ่ะสองถ้าเลือกตั้งไม่ได้เพราะอะไร อ่าอ่าสองสามอ่าสามสาม ความขัดแย้งอ่ะ จะเกิดไหมหรือไม่เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์เธอรับรองไหม ก็ไอ้ที่เกิดมาก่อนห้าเจ็ดมันเกิดจากอะไรอ่ะ เกิดจากผมอ่ะ เกิดจากอะไรเกิดจากอะไรตอบสิ ตีกันนะยิงกันหน้าทำเนียบนะเกิดจากอะไร อ่ะโธ่แล้วมาถามผมทำไมวะ เออหนึ่งไม่ผ่านมติมันก็เลือกตั้งไม่ได้ สองอะไรมันเกิดการขัดแย้ง เอาคนมาตีกันต่อเลือกตั้งไม่ได้ ผมมีของผมไม่ต้องมารับมือคุณบอกผม อีกฝ่ายก็มารับมือกับผมไม่ต้องผมเตรียมผมเองความรับผิดชอบของผมทำไมอยากรู้เลยนักหนาคุณไม่อยากให้ผ่านใช่ไหมเนี่ยสรุป อ่ะเปล่าก็เรื่องของผมผมจะทำของผมเอง ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ไงโหดยังไงโหดยังไงแต่ถามอะไรคือโหดอะไรคือไม่โหดต่อมา อ่ะ อันนี้มันโหดยังไงอ่ะบอกดิ ไม่ใช่อันนี้โหดยังไง อะไรล่ะหนึ่ง ก็ผมบอกแล้วไงคนพวกนอกมายังไงพรรคการเมืองมันคนเลือกไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าในพรรคมีก็ในพรรคไปก่อนเว้นแต่มันขัดแย้งเป็นไม่ได้มันก็ไปหาคนนอกมาที่ไม่ใช่ผม จบไปยังอ่ะ อ่าแล้วอีก อ่ะแล้วศาลรัฐธรรมนูญมากเกินไปแล้วใครจะตัดสิน เขาก่อนนะศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่เปล่าทำ ศาลกรมทำหรือเปล่าทำแล้วเลิกไหม ใครตัดสินเขาแล้ว ผมไงเข้ามาให้ท่านนี่ไงเล่า แล้วท่านอยากให้ผมมาอีกหรือไง แล้วจะเอาใครอ่ะถ้าไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญมีใครอีก ศาลปาวุจิ้นหรือไง ศาลไคฟงดิ ไปหาวิธีการให้มันทำให้ได้ เออ แล้วกูไม่โมโหใครหรอกไม่กลัวกลัวมันทำไม ต่อมาถามมา อะไรล่ะไม่ฟังได้นี่อยู่ ใครล่ะใครเป็นคนขัดแย้งใคร ใครขัดแย้งตอบผมมาก่อนใครขัดแย้งวันนี้มีใครออกมาขัดแย้งนอกจากนักการเมืองนอกจากสื่อใครอีก ตอบมา ใครล่ะใครแบ่งอ่ะ อ่ะมันจะถูกแล้วคุณมาถามโทษผมทุกเรื่อง มันไม่ได้หรอกกฎหมายยังไม่ได้เลย ทำไมหวังว่ารัฐธรรมนูญมันจะแก้ปัญหาได้ผมไม่รู้นะ ทำไมคิดแบบนี้ ที่ผ่านมากฎหมายมีทุกกฎหมาย มาตราสี่ก็มีกฎอัยการศึกก็มียังแก้ไม่ได้เลย ถ้าทุกคนไม่แก้ด้วยตัวเองนะ ไม่แก้ด้วยจิตสำนึกด้วยความรู้ด้วยสติปัญญาไม่มีแก้ได้ผมบอกเลยต่อให้ร้อยรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ ไปคิดสิว่ารัฐธรรมนูญมันมันจะต้องเป็นยังไง ถ้าจะเลือกตั้งมาเรื่องของท่านจะเลือกใครมาคนให้เลือกดีพอยังมีเยอะไหม รับปัญหาเดิมว่ามันผิดตรงไหนบ้างหรือยัง แล้ววันหน้าผู้ที่กลับเข้ามาจะเหมือนเดิมไหมท่านไปหาคำตอบท่านเองโน่น ไม่พูด พูดกับใครอ่ะ ผมไม่พูดพูดไปรู้เรื่องพูดทำไม ผมพูดคนพูดรู้เรื่องไงท่านก็ไปพูดแทนผมท่านไปพูดเรื่องท่าน ผมทำให้แล้วนี่ จำเป็นไหมล่ะ ก็เดี๋ยวเขาดูก่อนว่าควรจะทำอะไรหลักอะไรรองคราวนี้เราไปดูที่กฎหมายทำไมแล้วไม่ใช่เดี๋ยวก่อน ฮะ ก็ก็รอก่อน ประเทศชาติสำคัญกว่า ก็บอกเขาดิขอโทษมีงานอยู่ แล้วเวลาเล่นงานกูล่ะ เป็นกออะไรเป็นนักหนาต่อไป ก็ดีไหมเราถ้ามันทำดีมันก็ทำได้กันมันก็ กฎหมายมันเขียนกว้างๆกรอบกว้างๆใช่ไหมวรรคหนึ่งวรรคสองแต่กฎหมายที่มันจะมีผลก็ผลในทางบังคับใช้ในเรื่องการบัตรเจ้าหน้าที่จะทำตัวยังไงประชาชนทำตัวยังไงนี่มันไปอยู่กฎหมายลูกตัวนี้ ก็ผมไม่ได้บอกว่าจำเป็นสักกี่อันแล้วก็ทำก่อน ต้องไปดูที่ที่มันที่บอกว่าระดับทำต่อไปมันจะได้ทำไหม ใช่ไหมมันจะต้องเขียนด้วยอะไร ว่าจะต้องทำกฎหมายลูกต่อเนี่ย มันต้องเขียนเป็นกฎหมายนะ ไม่อยู่ดีไอ้ที่ทำก่อนสามวันเพื่อเลือกตั้งอีกสามวันมันต้องเขียน ในบทเฉพาะกาลหรือเปล่าในหรือเปล่าว่าต้องทำกฎหมายลูก สามสี่ฉบับให้เสร็จให้ทันการเลือกตั้งที่เหลือทำได้เมื่อมีรัฐบาลแล้ว เขียนหมดนะกฎหมายอ่ะ รัฐธรรมนูญไม่มีประเทศไหนรัฐธรรมนูญทำไม บางประเทศเขาไม่ใช้รัฐธรรมนูญอ่ะ เพราะอะไรเพราะจิตใจเขาดีไง ประเทศไหนบ้างไม่ใช้รัฐธรรมนูญไม่มีรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรประเทศไหน อ่า แล้วเราเป็นอย่างเขายัง อ่า เขาเขาเขาแล้วเมื่อไหร่จะเป็น ไม่รู้ พูดอะไรเอาใหม่ดิ มันอยู่ที่อะไรนะ ไม่ใช่ระบบกฎหมายพื้นฐานคนมันต่างกัน โอ้ อะไรก็กฎหมายกฎหมายอะไรก็เลือกตั้งเลือกตั้งอะไรเลยมันอยู่แค่นี้นะจะไปจะตายก็ มันจะอดตายอยู่เนี่ยรู้ไหม ฮะ การลงทุนการค้าเศรษฐกิจ แล้วจะเอาอะไรจากผมอ่ะ จะเอาอะไรไปถามรัฐบาลหน้าแล้วกันผมทำได้หรือผมทำแค่นั้นปีหกศูนย์จบแค่นั้น ไปรับผิดชอบกันตัวเอง จบยัง ไม่ทำผมไม่พูดถึงคนเหล่านี้ ไอ้คนเหล่านี้ผมไม่พูดด้วย เดี๋ยวไปพูดกฎหมายนู่น ทำไม ผมให้โอกาสท่านคุยกันแล้วเนี่ย ท่านก็ว่าไปถ้าไม่ได้ก็ได้ทิ้งผมผมบอกเลย ต่อไป ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นผมว่าผมทำเพื่ออะไรเนี่ย คุณไม่ไว้ใจผมเลยอ่ะที่ผมอยู่กับท่านมาสองปีเนี่ยคุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง ฮะ คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม